ระหว่างรออาหารนะครับ เราก็จะมาสอนกิ่งฟ้านับหนึ่งถึงยี่สิบกันนะครับหนึ่งในภาษาอังกฤษเรียกว่า one
One
สองในภาษาอังกฤษ เรียกว่า two
two
สามในภาษาอังกฤษเรียกว่า three
three
สี่ในในภาษาอังกฤษคือ four
four
ห้าในภาษาอังกฤษก็คือ five
five
ไม่ใช่ five five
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 กิ่งฟ้าดู five
five
ไม่ใช่ five five
five
ดูปากของก่อนนะ five
five
ไม่ใช่ฟับ five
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 five หิวแล้ว
มันก็เหมือนกัน
อ๋อ ต่อต่อต่อหิวอาหารยังไม่มา
อาหารมาแล้วเราค่อยมานับต่อนะคะ
ใช่ครับ อาหารมาแล้ว อ้าว นักเก็ตยังไม่มาแฮะอืมน้ำมันก็มาแล้วนะครับ
ง่วงข้าวเหนียวหลานสีม่วงมาแล้วนะคะ
ไหน ไหนโชว์หน่อย หยิบข้าวเหนียวโชว์กล้องหน่อยเนาะ
ไม่ใช่หยิบแบบนี้
เออ
เอาถือดูสิโชว์สิ
อ่ะแม่
กินก่อน
โอ้ สวยสวยข้าวเหนียวสวยน่ากินมากเลย
ข้าวเหนียว
สีม่วงนะคะทำมาจากดอกอัญชัน
ข้าวเหนียวอาลังค่ะ อัญชันครับอัญชันอร่อยมาก
อืม
จบกับน้
เดี๋ยวกินกับจบกับน้ำกินส้มตำนะครับส้มตำแซ่บหลายนะครับ แต่ยังไม่ได้กินกันเลยนะครับ นี่ข้าวเหนียวอ่ะโอ้โอ้โอ้อ่ะ
อุ้ย
อืม
ำลำใหญ่มาก
งอกบอกลูกบอกครับ
กินไว้เอาไว้ได้กินเลย
เออกิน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 
เรากินน้ำก่อน
แซ่บหลายแซ่บหลายครับ
สเน็คแจ็คกลัวด้วย
เอาสีฟ้าเอาเฟรนช์ฟรายไม่ใช่เหรอ
กับสเน็คแจ็ค
เน็กเก็ตเน็กเก็ต
สแน็คแจ็ คนักเก็ต
สแน็คเก็ต
สแน็คแจ็คได้มาขนมแล้วนั่นก็แสดงว่าอันนี้สีฟ้าเอาสองอย่างใช่ไหม
ใช่
นั่นแสดงว่าอันนี้เขาน่าจะเป็นของมังกรนะใช่ไหมแล้วของมิวายังไม่มา
อันนั้นก็ของเก่งกว่าเหมือน
กินด้วยกัน
กินด้วยกัน
ด้วยกัน
แม่จะเอาจานมาแม่จะให้ของน้อง
ไม่
มันร้อนร้อนเออนั่นน่ะดี
โอ้ยแล้ว
หกในภาษาอังกฤษคือ six
สี่
six
six
อ่ะเจ็ดในภาษาอังกฤษก็คือ seven
seven
เร็ว
X เอ้ยแปดในภาษาอังกฤษคือ eight
X
X
X
eight
A
eight
A
อ่ะ eight
Eight
eight เก้าในภาษาอังกฤษคือ nine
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 nine สิบในภาษาอังกฤษก็คือ ten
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 สิบเอ็ดในภาษาอังกฤษคือ ไม่รู้
สิบเอ็ดอะไรกันวะ
อ่า
เรียนอะไรแล้ว
Seven
ไม่ใช่ seven นะ eleven
มังกรรู้มังกรแกล้ง
อ่ะ
สิบเอ็ดในภาษาอังกฤษคือ eleven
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 โอเคสิบสองในภาษาอังกฤษคือ twelve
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 สิบสามในภาษาอังกฤษคือ thirteen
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 สิบเอ้ยสิบสี่ในภาษาอังกฤษก็คือ fourteen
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 ไม่ใช่ fourteen fourteen
Fourteen
เอสิบ fourteen
Fourteen
สิบห้าในภาษาอังกฤษก็คือ fifteen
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 สิบหกในภาษาอังกฤษคือ sixteen
Six
sixteen
Six
sixteen
Sixteen
สิบเจ็ดในภาษาอังกฤษคือ seventeen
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 สิบแปดสิบแปดในภาษาอังกฤษคือ eighteen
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 สิบเก้าในภาษาอังกฤษคือ nineteen
Nine
nineteen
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 กิ่งฟ้า
ฮะ
ยี่สิบในภาษาอังกฤษคือ twenty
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 ตอนนี้นะคะเฟรนช์ฟรายมาแล้ว เราขอตัวกินเฟรนช์ฟรายนะครับ
แล้ว
ถ้าเพื่อนเพื่อนชอบกดไลค์กดแชร์
กดแชร์กด subscribe
กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้
ให้คลิปไป
ได้ไม่พลาดไม่พลาดคลิปใหม่อัปโหลด แล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย ไปก่อนนะครับเขาบอกว่าใช้ช้อนนี้ เอาแบบนี้เหรอ